พี่สงสารเขาอ่ะ
ผมขอโทษ
เขาแบบคนในไลฟ์สดก็คือแห่ให้กำลังใจพี่เกื้อมากอ่ะ
เอ่อ
ผมขอโทษ
คือตอนนี้คนรู้จักอลิสทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วอ่ะเขาถามอยู่แล้วว่าอลิสเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ผมขอโทษ
เนี่ยตอนนี้คือพี่เกื้อก็แค่ได้แบบได้พูดขอโทษไม่พอดีว่าพี่อ่ะไลฟ์สดขายของอยู่ขายของของพี่เนี่ยแหละแล้วพี่เกื้อก็มาแบบเอ้ยเจียขอไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อยู่ดีก็แบบ อยู่ดีก็แบบว่าเอ้ย แบบอะไรอะ
สี่
เจียขอพรุ่งนี้ให้หน่อยพรุ่งนี้อะเออบอกให้คนนั้นกลับมาทำงานให้หน่อยพูดถึงเรื่องอลิสอยู่นั่นแหละ
เป็นแบงค์ยี่สิบเอ็ดค่ะ คือหนูก็ชัดเจนไปแล้วนะคะพี่
ไม่ก็แค่แบบพี่เกื้อเขาขอโทษขอโอกาสอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
ก็ผมขอโทษไง
เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมคะตอนนี้ไม่สะดวกนะคะ
แล้วแต่อลิสดูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
เอ่อไม่ได้ดูค่ะ
อ่ะเข้ามาดูพี่เกื้อหน่อยได้ไหมอ่ะ
เพราะทำค่ะตอน ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ค่ะเดี๋ยวติดต่อไปนะคะ
เอ้ยทำไมต้องย้ายที่ทำงานวะนี่ผมผม
เอาเฮียพี่เกื้อ
ผมขอโทษ
งั้นวางนะคะ
โอเคค่ะ
ผมขอโทษนะ
ไอ้เหี้ย โว้ย ไปไหนตบหน้าตัวเองทำไม ฮะ พี่สงบสติอลิสบอกเนี่ยตัว
โห
ตัวพี่เกื้อมันตบหน้าตัวเองเขากลัว
เออเดี๋ยวเขากลับไปโอ้ย
ผมกลัวโดนหลอก ผมอะคุณรู้ว่าผมอะโดนหลอกมาเยอะแล้ว ไม่ได้โดนหลอกนะนะแต่แบบ ผมไม่เคยผมไม่เคยเจอคนแบบอยู่ดีให้พี่แบบชอบหรืออะไร ขอโทษที่ผมรักษาไว้ไม่ได้ ขอโทษขอโทษผมขอโทษ คุณฟังผมนะ ผมอะชอบคุณ ผมขอโทษนะ ผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษผมมาชอบคุณตั้งแต่ที่คุณเดินมาคุยกับผม พยายามจะพูดจาดีๆกับผม แต่ผมแบบพยายามที่จะเบี่ยงเบน ผม
กูละสงสารพี่กูจริงๆเลย
เหี้ยเป่าอยู่คนเดียวกับน้องแว่นอะ
น้องแว่นไหน
น้องแว่นไง
ทำไมห้องนี้มันเหม็นจังวะ
ไม่รู้อ่ะ
เกื้อไปกวนอะไรน้องเขา
เอ้าไอ้มอส
ฮะ
กูอีกแล้วเหรอ
พี่ไงพี่กวนอะไรเขาเขาเป็นพนักงานใหม่นะ
อ่าทุกคนนั่งนี่นั่งนี่อ่านั่งนั่งนั่ง
กูกวนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่งนั่งลง
หนูนั่งนู่นได้ไหม
เดี๋ยวให้ทุกคนเขาออกมาแนะนำตัวทีละคนอันนี้จะได้รู้จักกันทีละคนเมื่อกี้คือแนะนำกันไปยังมั่วไปหมดเลยใช่ไหม
เลยงงเริ่มพี่เกื้อเลย
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มพี่เกื้อเลย อ่ะแนะนำว่าเราเนี่ยทำตำแหน่งอะไรให้เขาได้คุ้นชินกับเรา
ครับผม ผมชื่อเกื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพังขายของขายเสื้อผ้าเป็นทุกอย่างครับผม
คอยสอนเขา อืม
จบเอาทุกอย่างโอเคป่ะครับทุกอย่างเลย
พี่แบลดิ
เอาเบลเบลไง
พี่อย่าแบบเป็นตัวเองเกินไปสิเออ
อ่า สวัสดีครับผม
ว่าเป็นสอสอเลย
พังวันหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เออ เออแล้วพี่เกื้อ แล้วพี่เกื้อชอบทำท่ายังไง
ฮะ
ท่าแทนตัว
ท่า
หนักนะมึงอะ
เอาต่อไป
สวัสดีครับผมหานชูก้าชูก้ารู้ จะคอย support ให้ให้ทุกคนเลยนะเอ๊ะตำแหน่งตัดต่อครับผม
ต้องใช้ไฟช็อตนะนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปาร์ตี้ค่ะ อ่าทำตัดต่อค่ะ
โอ้ค่าแค่นี้
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่มีแบบจุก้าจุก้าเลยนะ
ไม่มีค่ะ
อ่า
โอ้ตาย สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
อะไร
อันนี้คืออะไร
ถ้าลง control เป็นอ่าเป็นกราฟิก
โนคอนโทรลด้วยเย็นแม่ฟังเพลงเหรอ
อ่าชื่อตอนเป็น editor ค่ะแค่นั้นแหละไป
อ่าอ่าพี่เจมา
สวัสดีค่ะชื่อเจียนะคะ
อ่า
อ่ามีตำตำตำแหน่งนะคะก็คือเป็น เป็น ซี อี โอ ค่ะ
อ่า
เฮ้ยมึงไม่ใช่
อ้าวอ้าวยังต้องถามก็เยอะเหรอ
ท่าท่าล่ะท่าล่ะ
อ๋อท่าเหรอ
เอาไร
ท่าอย่างนี้ค่ะ
เอา
อ่าไปค่ะ
สวัสดีค่ะอาริสนะคะชื่ออาริสค่ะก็วันนี้ก็มาอยู่ในตำแหน่งครีเอทีฟค่ะ
อ่า อ่าเขาจะมาเป็นตำแหน่งครีเอทีฟ
ดูพี่พี่ พี่รู้จักว่าครีเอทีฟอะ
Creative
ครีเอทีฟอยู่ที่นี่ต้องเรียกให้ถูกครีเอทีฟ
No just speak again
ให้พี่เกื้อดูแล อ่าอลิสให้พี่เกื้อเป็นคนคอยพาไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาทำงานในรูปแบบ
อ่า
เขาอยากดูแลหนูหรือเปล่า
ไหนบ้าง นะพี่เกื้ออยากดู
มึงตายแล้วไอ้เหี้ย
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้ว
น้องครับผู้หญิงนะพี่เห็นมาเป็นล้านแล้วครับ
แต่พี่ยังไม่เคยเห็นหนูนะ
เออ
เออ
เกินปุยมุ้ย
วางให้เขาฟังก่อนหนึ่งทีก่อนที่จะไป อะไรวะ
ฮะ เย็นแค่ ฟิล์มเป็นคนทำเกี่ยวกับกาแฟโกโก้ครับ graphic design ก็ใช่ครับแล้วคนนี้คอยดูแลเพจคอยดูแล TikTok คอยดูแลทุกอย่างการทำเกี่ยวกับไอ้นี่ครับแบบว่ากาแฟโกโก้ของเจียครับอันนี้เป็นครีเอทีฟเลยเป็นครีเอทีฟแล้วเป็นคนคอยช่วยเหลือทุกอย่างครับเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
ครับแล้วก็ชั้นสาม กล้องวงจรปิดจะมีซุกไว้อยู่ทุกที่
กี่ตัวนะ
ตรงนู้นเป็นห้องนอนผม ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนผม
อุ้ยไปยิงพี่เขาทำไม ไปยิงทำไมนี่
แล้วก็ถ้ามาเช้าผมก็อาจจะนอนเนี่ยก็ไปเล่ล่าไปทั่ว
โอเค
มามา
อ่ะโอเคนะรู้เลยนะ
เรื่องนี้
บอกเขาว่าไป ห้อง
พี่เป็นครีเอทีฟไม่ใช่เหรออ่ะเปิดช่องเดี๋ยวให้ดูอ่านั่งนั่งใกล้ๆพี่เกอร์ได้ครับว่าช่องพี่เนี่ยทำคอนเทนต์ในรูปแบบไหนอ่ะเดี๋ยวปั้นอันนี้พี่เจอยู่กับ
โอ้คุยกับสาวเยอะนะเนี่ย
ไม่มีครับผมใครจะมาเอาดูสภาพด้วย
อุ้ยแล้วถ้าหนูเอาได้ปะ
เฮ้ยน้องอย่าเลยน้องไม่ชอบแบบนี้หรอก
เขาเรียกว่าทำความรู้จักกัน
เออไม่เห็นจะแปลกเลย
อ่าคอนเทนต์จะเป็นแบบเอาง่ายๆคอนเทนต์ที่คนเขาไม่ทำอะครับ ผมก็ผมก็เมาของผม แต่ผมไม่เมาแต่ทุกคนชอบมองว่าผมเมาผมก็ผมก็เมาของผม ผมคุยรู้เรื่องนะอืม
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูงาน
เออเนี่ยพาให้เจียพาไปก็ได้ครับ
สเต็ก
ว่า
เขาวางตรงนี้เลยนะ
กูว่ากูเจอคนมาโดนสเวนทันบอมกูแล้ว ตามโต๊ะเลย ปังนี้
เพื่อ ถามหน่อยสเต็กป่ะ
อะไรอะ แต่เขาเป็นผู้หญิงอะอยู่ใกล้ๆไม่ได้หรอกดูไม่ดีใจแต่มันก็ชอบผู้หญิงสวยไม่มีผู้ชายที่ไหนไม่ชอบหรอครับถูกปะล่ะ
อาจจะติดก็ได้ด้วยพี่
ใช่พี่
มันไม่มีอ่ะ
นู่นเขาก็จะชอบพี่จริง
พี่อย่าเพิ่งคิดไปเอง เป็นคนเราพลาดได้
ใช่พี่
เหรอ
จริง
เนี่ยเหมือนหนูอันเนี้ยคิดจะไม่ชอบกันก็ไม่ชอบเห็นไหม
โอเคไหมเนี่ยลองลองลองไหมลองกินไว้เดี๋ยวผมช่วย
หัวก้อยซะแล้ว
อะไรก้อย
อะไรโป้
หัวได้
หัวหัว
แต่ว่าจีบได้ใช่ไหม
ออกหัวเธอมาเป็นแฟนฉันไงพี่ ก็เหนือจะรอ
เอาไหมเอาไหมพี่ เอาไหมอุ้ย เอาไหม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 
ออกอะไร
ออกหัวแจงมาได้ ได้
พี่พูดแล้วนะพี่ต้องลองนะ
ออกหัว
ใช่
แกชอบ
ชอบอะไร
ไม่ไม่ไม่
อุ้ยปากแข็งปากแข็ง
ใจแต่มันก็ชอบหัวแปลว่าเขาพูดจริง
ก็นั่นไง
เขาพูดเล่น
ทำไมปั้นวางกล้องก่อนทำอะไร
โอเค
นั่นน่ะ
ใครรู้ว่าจีบ ฮะ
ไม่ก็เห็นแบบพี่เขาชอบ
แล้วแม่งขับมาด้าแบบรุ่นเดียวที่กูขับ
ฝังใจ
กูโหยเชี่ย
ฝังใจกัน
กูอะ ไม่มีใครรักกูจริง
โอ้ ไอ้เหี้ยทุกคนเขารักพี่หมดแหละ ผมไง
เออพวกผมก็รักพี่ เฮ้ยพวกผมรักพี่จริงเว้ย
ทำไมไม่มีพี่คิดได้ไงว่าไม่มีใครรักพี่
วันนี้มึงได้แกล้งกูวะ
ฮะ
มึงได้เอาคนมาแกล้งกู
ไม่ได้แกล้ง
เมียเก่ากูแม่งไม่คุยกับกูแล้ว ดูแลลูกไป
เนี่ยเอาเราก็ต้องใช้ตังค์ไปดูแลลูกเลย
เอาให้มันติดทีมชาติ
อย่าไปคิดว่าไม่มีใครรัก ถ้าเขาไม่รักเขาไม่อยากอยู่ใกล้หรอก
ขออยู่กับคืนสักสามวันนะ
ทำไมอีกอะ นอน
คืนมันจะสอนมึง
กูจะไปไงต่อเลยไอ้สัตว์
กูขอสเก็ตบอร์ดมึงได้ปะ
เอาไปทำอะไร
กูเอาไปไถ
เอาไปสิ คุยให้มันจบทีละเรื่องก่อน เอาจบ จบไปทีละเรื่องก่อน
พูดแบบจริงๆไม่แกล้ง
ไม่แกล้ง
โอเค แล้วเมื่อกี้ที่เด้งขึ้นมาว่าแกล้งเกิน
ไปเวรู้อีกแล้วไอ้เหี้ย ไปเวรู้มากแล้วไอ้สัตว์จบละไอ้สัตว์กูไม่ถ่ายละไอ้เหี้ยกูไม่ถ่ายละกูไม่ถ่ายละ
ไม่
เออ
กูกำลังนั่งโหลด Photoscape กับน้องเขาอยู่ แล้วกูแบบปึ้ง
จริงๆเนี่ยหนูหนูบอกให้ที่หนูขับมาเพราะว่าเขาจะเอาแป้งใส่ลูกโป่งให้พี่นั่นแหละแล้วพี่มาแกล้งคนอื่นก่อนทับแล้วไงแล้วที่หนูแบบว่าพี่ใช้หนูไปเอาแป้งแล้วหนูแบบ
แล้วพี่ก็มาแกล้งหนูอ่ะ
เออ
มอสแล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
แล้วจะทำคอนเทนต์อะไรต่อเนี่ย เล่นลูกโป่งเหมือนเดิม
ใช่
เลอะได้ไหม
ทำไมจะเลอะไม่ได้อ่ะ
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มันเปื้อนได้ปะพี่อ่านพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปื้อนได้หน่อยพี่อ่าน
ปังมึงอีกแล้วนะ
One hour later.
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยนเวนะครับก็คือเดี๋ยวเราไปเป็นเวเล่น เกม challenge ปกติดีกว่า
ต้องใช้ไฟช็อตแล้วนะ
ไปเล่น challenge ดีกว่านะพี่อ่านเนาะ
เปื้อนเลยอ่ะ
เปื้อนเลย
เห็นป่ะเห็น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 ออกมา
แล้วเปลี่ยนเกมไหมแข่งกันกินใบกระท่อมอย่างเงี้ยใครช็อกก่อนคนนั้นแพ้เอ้าเอ้า ไอ้เหี้ยคอนเทนต์นี้ชอบแล้วเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์แบบเอาไฟอย่างเงี้ยไฟนะตีนอ่ะจุ่มเข้าไปในไฟเอาอ่ะเอามือวางไว้เอามีดมาสับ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 ใครโดนนิ้วก่อนคนนั้นแพ้
มือไม่เอา
แล้วใส่เสื้อดอนไฟซีซั่นสี่จะลง
ลงเด็
โชว์โชว์ไปต่อยมวยต่อยมวยโชว์ไป
อ่ะแป๊บนึงพี่
ไปโชว์ไป
แป๊บนึงนะสามสอง
เออต่อยมวยต่อยมวย ไม่ได้ไม่ได้สามคนไม่ได้สามคนห้ามตอบเอาเปล่าโอ้ ต่อยต่อยมาช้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 าฝึกฝึกตายตายเนี่ยคือตายนะเห็นเนี่ยคือตายนะ
เอาก็มีดก็ใช้อย่างเงี้ย
ไม่ตายอย่างเงี้ยคือตายตายเลยอ่ะลองทำมาช้าช้าช้ามือ
ช้าช้า
ช้าช้ามาปั๊บข้างมา
ข้างหนึ่ง
อีกข้างนึงนะอ่ะนี่คือตายละนี่เราไม่ระวังไงเนี่ยเนี่ยเข้านี่ กรามหักเลยกรามหัก
อ่ะแก้ทาง
ฟึบฟึบโอ้อันเนี้ยคือตายเนี่ยตาย
ตาย
ช้าช้าช้ามาฟึบนี้ฟึบฟึบนี่ใช่ไหมนี่แล้วก็มานี่เนี่ยอันนี้ปัดปัดปุ๊บหักนี่กิน
เอาของมันเนี่ยเหี้ย
คอแหกเลยนะ
มวยเดือด
โอ้ยเหี้ยมาถ่ายจานนี้
เหี้ย
ไม่จบยาว
มาสามสองหนึ่ง เดี๋ยวไหม
challenge หนีบลูกโป่งใส่ตะกร้าค่ะ
อ่าเราจะไปหนีบลูกโป่งแข่งกันนะครับถ้าใครแพ้นะครับคนนั้นจะถูกทำโทษนะครับผมไม่เชื่อเดี๋ยวให้พี่เกื้อทำให้ดูก่อนเออเฟี้ยว
มาพร้อมยังมา
เออ
จับคู่กับพี่เกื้อ
มอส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 
เกื้อพี่เอาก็พี่
ไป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 
ไป
เกี่ยวขยับขยับ
เฮ้ยเดี๋ยวส่งนะเดี๋ยวส่งนะพี่นะ เอาให้มันลงนะนะกูบอกแล้วไงมันยากไอ้เหี้ย เดี๋ยวบอกมาเลยพี่เกื้อ
เร็วเร็ว
เร็วดิพี่เหี้ยกูจะแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัวแต่เล่นเนี่ย
ไม่ยาก
กูบอกว่ามันยากพี่บอกมันง่าย
ถ่ายใหม่ไหมครับ
อ่าหนึ่งสองสาม
ดีดีเกื้อ
ไปเว้ย เบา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 
มอสไปไป
สิบ
ย่อย่อ
สี่
เออ
สอง
สองเนี่ยเนี่ยมันจะหมดเนี่ย
หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนมือไหมเนี่ย ไม่รอด เรียบร้อยพัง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 มันทำตามเราไม่ได้หรอ
แปด
ได้อีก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 
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมด
โดน เห็นไหม สองสาม
เอา
สิบเก้าแปดเจ็ดหก สี่ สาม
ไม่ทัน
หนึ่งศูนย์
กี่ลูก
เวลาที่ลูกสาม
หนึ่งสอง
เอา เอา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 
สอง
เฮ้ยใช้แขน
ไม่ได้เลย
สองหนึ่งศูนย์
หนึ่ง
สามลูก
สามลูก
ได้สามลูกแล้วเนี่ย
อยากแกล้งเกลือ แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก
ไม่ลงเว้ย
สิบเจ็ดสิบหก สิบห้า สี่สามสอง เก้าสามสองหนึ่งหมดเวลา
มันทำตามเราไม่ได้หรอ
เนี่ยแพ้แล้วไม่เสียใจเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกมก็คือเกม
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจมันกินมันนอนไม่ได้ น้ำตายังคงบาดทำคนรักกันให้เจ็บ เกือบตายน้ำเลือดนี่มันหมดได้ไร
เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่ช่อง Jasmio Channel ให้ไปถึงสองล้าน subscriber ด้วยวันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่อาริสด้วยนะครับที่มาวันนี้นะครับผมขอบคุณครับผมอ่ะบ๊ายบายแยกกองไป
โอ้โห
เลี้ยง ให้เธอกับเขาได้รักกัน นานขอให้ เลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ
จอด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 พร้อมลำกันตลอดเต็มปอดเที่ยวเต้นกันไปอยู่ในผับบ้านช่องไม่ต้องกลับค่าผับไม่ต้องจ่ายเช็คบินมันก็ไม่เท่าไหร่หัวใจพี่เริ่มวิวเริ่มหิวเริ่มสายอยากชวนสมภู